นี่ไงกำลังขูดแครอท เอาไปไว้ทำ ไว้ทอด เนาะ ใช่ไหมคะ เอาไปไว้ทอดกันค่ะ นี่ขูดได้ประมาณนี้ เครื่องทุ่นแรง ง่ายๆ เนาะ
มือใคร
มือแม่เองค่ะ
แม่
แม่ขูดเอาไว้ให้ ขูดแครอทเอาไว้ให้ด้ากินค่ะ แล้วก็พอขูดเสร็จแล้วเราก็เอามาหั่นเป็นชิ้นๆ ไปเรื่อยๆ ค่ะ
เราหั่นทำไม
หั่นจะได้กินง่ายค่ะ
อยากกินแครอทง่าย
เออ นี่แหละค่ะ ก็หั่นเป็นชิ้นๆเล็ก
อยากกินแครอท
ๆ นี่ค่ะ
ใหญ่
อ๋อ หนูกินเป็นเส้นๆ ก็ได้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวแม่หั่นเป็นชิ้นๆ เอาไว้ทอด ปั้นๆ ทอด เอาไว้ผสมกินกันเนาะ อันนี้ใช้ประมาณหนึ่งหัวนะคะ ใช้เป็นลูกเล็กอะค่ะ หั่นได้ประมาณนี้นะคะ ก็เก็บไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาปอกหอมแดงนะคะ ใครมีหอมแขกก็ใช้หอมแขกได้เลยค่ะ ที่บ้านจะมีเป็นหอมแดงนะคะ ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ค่ะ อันนี้จะใช้ประมาณ 5-6 หัวค่ะ ก็จะหั่นแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ไปได้เลยค่ะ มะเขือเทศนะคะ ใช้ประมาณ 4-5 ลูกค่ะ เราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ นะคะ เตรียมไว้ได้เลยค่ะ ต้นหอมนะคะ เราก็หั่นซอยเป็นชิ้นๆ นะคะ ใช้ประมาณ 3-4 ต้นค่ะ นี่ค่ะ ส่วนผสมที่เราเตรียมทั้งหมดนะคะ ก็จะมี 5 อย่างค่ะ แครอท มะเขือเทศ ไข่ไก่สองฟอง ต้นหอมซอย แล้วก็หอมแดงค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำส่วนผสมทั้ง 5 อย่างมาใส่ในชามไว้นะคะ เพื่อที่จะทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็ใส่หมูสับลงไปเพิ่มนะคะ ไข่ไก่สองฟองค่ะ ตามด้วยแป้งทอดกรอบนะคะ น้ำเย็นจัดค่ะ 1 กระบวยค่ะ ตามด้วยผงซุปไก่สกัดนะคะ 1 ช้อนค่ะ ค่ะ ส่วนผสมครบแล้วนะจ๊ะ ก็คลุกๆเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ให้เป็นเนื้อเนียนเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยค่ะ ข้นๆประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็เตรียมลงทอดได้เลยค่ะ ทำเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ จะได้ทานง่ายค่ะ ตัวนี้นะคะไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟประมาณไฟอ่อนนะคะ ค่อนกลางค่ะ ทอดให้เหลืองกรอบทั้งสองด้านเลยนะคะ นี่ค่ะ พอพลิกออกมาแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ สีสันดูดีเลยนะคะ ถ้าใครว่างนะคะ ลองทำทานได้เลยนะคะ เด็กๆก็ทานได้ค่ะ ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็คีบใส่จาน จัดใส่จานให้สวยงามได้เลยค่ะ พอเสร็จชุดแรกนะคะ เราก็ทอดเหมือนเดิมเลยค่ะ ให้กรอบทั้งสองด้านนะคะ ตัวนี้นะคะใช้ชุดเดียวอะค่ะ ทำได้กินได้ทั้งบ้านเลยนะคะ อิ่มเลยค่ะ ตัวนี้นะคะทานคู่กับซอสมะเขือเทศนะคะ ก็อร่อยค่ะ หรือถ้าเกิดใครมีน้ำจิ้มของขนมจีบนะคะ ตัวนี้ก็อร่อยเด็ดเหมือนกันค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ